ก็รู้จักมาจากพ่อนะครับ พ่อก็เป็นคนแนะนำว่าใช้ตัวนี้ มันโอเคนะ ลองใช้ดูก็พอใช้ดูปุ๊บก็รู้สึกโอเค โอเคก็ติดใจมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
แม่แนะนำครับ แม่ใช้แล้วดีครับ
รู้จักทางที่แม่ใช้ครับ
ผ่านพ่อเลยค่ะ
ใช้น้อยครับ
ทำให้รากยาวแตกกอใบตั้งเขียวใช้ดีครับ
รากข้าวก็จะแบบยาวครับผมแล้วก็ใบก็จะเขียวตั้งแบบว่าเวลาโดนลม อะไรมาอย่างนี้ไม่ค่อยล้มครับ
ใบเขียวต้นตั้งครับ รากแข็งแรงดีครับ
ต้นเขียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้นแข็งแรงไม่ล้มง่ายด้วยค่ะ
ไม่เคยเลยครับผม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่อะครับ เพราะว่าใช้ดีก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆเลยครับ
แต่ก่อนก็คือบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ปรึกษากับพ่อในเรื่องยาสักเท่าไหร่ พอเจอปัญหาก็หายาฉีดเองซื้อเองอะไรเอง แต่สุดท้ายไม่อยู่ ก็ปรึกษาพ่อก็จบด้วยที่ของไบเออร์เลยค่ะ
ใช้แอนทราโคบวกแอมมิชั่นครับ เพื่อลด ต้นทุนในการใช้ปุ๋ยครับ ต้นเขียวใบตั้งครับ แล้วก็ต้นอวบดีครับ รากแข็งแรง
ใช้แอนทราโคลแล้วก็ผสมกับแอมบิชั่นครับผมแล้วใช้แล้วก็จะแบบว่าข้าวก็จะแบบไม่ค่อยล้มแล้วทีนี้ผลผลิตเราก็จะได้เยอะครับผม
ใช้แอนทราโคกับแอมพิชั่นเพิ่มครับ ทำให้ข้าวสวยแตกกอใบเขียวครับ
มีเอาไปฉีดผักครับ เอาไปฉีดผักเป็นโรคใบจุดใช่เป็นโรคใบจุดโรครากเน่าก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
10 เต็ม 10 เลยครับ
ผมให้10แล้วครับ
ให้เต็ม10ครับ
45 ปีแอนทราโค
45 ปีแอนทราโค